ครับสำหรับวันนี้ในการแข่งขันฟุตบอลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กีฬาต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกจานนะครับโดยการนำของท่าน ปัญญากรสามทองครับท่านนายกองค์การบริหารส่วน
สอบชื่อ ถูกทดสอบ
รายชื่อผู้เล่นครับคุณหมอโต้ครับ
สำหรับคุณยุทธนากรจำปาป่าครับปรเมศจุลีกรสิทธิชัยเจริญรอย ปิติพัฒน์อภัยโสครับต้นพวงราชูกร ณัฐพลหิมคุณปริญญาหิมคุณฮะพี่น้องวีรศักดิ์พึ่งพงศ์ณวรินทร์พงษ์จำปาและเสกสรรโอบอ้อมฮะ นำทีมโดยท่าน ผู้ใหญ่บ้าน ไพวันหิมคุณนะครับแล้วก็ท่านสปตดอกรักนะครับเจริญลอยนะฮะ ศักดิ์ทีมงาน ท่านเฝ้าประจำอำเภอตะการนะฮะ มาครับเป็นการ เปิด ของการทีมทางหมู่เจ็ดฮะ ลูกละสองร้อยบาทพี่น้อยชมชิดมา มาครับทางบ้านโคกน้อยเบอร์สี่สิบหกมาแรงครับ อ๋อครับเป็นลูกเตะมุมฮะกรรมการชี้ไปที่มุม มานะฮะ เป็นทาง อาจารย์หน้าที่ อบตไปดู มุมธงหน่อยฮะริมสนามรู้สึกว่าจะล้มฮะช่วยตั้งขึ้นให้หน่อยครับ ยุทธนากรเปิดเข้ามาครับยังไม่พ้นทางนนสว่างเบอร์สิบหกสกัดออกมา หันมายังไงฮะ มาที่ อ่าเป็นการบังบอลฮะโคกน้อยได้ทุ่มโคกน้อยทุ่มมาครับปรเมศเนี่ยยังไม่พ้นมาที่เบอร์เก้าครับยุทธนา เบอร์ ปฏิพัฒน์ฮะ คืนมาที่ ณัฐพงศ์ มาที่ปฏิพัฒน์ฮะเบอร์หกสิบหกโยนขึ้นมายังไม่พ้นทางนนสว่างเบอร์สิบหกของนนสว่างพันมาโยนเข้ามายังให้เบอร์สิบสามเบอร์สิบสามและชาลุนยังไม่ไม่ผ่านปรเมศปฏิพัฒน์สกัดออกมายุทธนากรโยน เบอร์สิบเอ็ดนี่ตัดสินใจเด็ดเดียว เป็นการทุ่มของทาง เกือบไปแล้วครับ ท่านสอบตดอกรักเจริญลอยมาครับหมู่เจ็ดลูกละห้าร้อยบาท มาที่เบอร์สิบเอ็ดของทางโนนสว่าง ยังเก็บบอลไม่ได้ครับวรากรโยนเข้ามาแต่ยังสกัดไม่ขาดเท่าไหร่ครับยังอยู่ที่ เบอร์สิบ ของหมู่เก้าฮะ ยังไงครับยุทธนากรยุทธนากรล็อกล็อกมาโอ้ที่ยังไงมองดูเพื่อนโยกมาโยกหลังมีไหมยังมีอยู่ที่ปริญญาปริญญาโยนมาเอ้ยังไม่พ้นลูกตาเป็น เอ้ยพวกเราคนเป็น <laughs> คือกันอะไรนี่ อ่ะยังมาที่สิทธิชัย สิทธิชัยปะทะกับเบอร์สิบสี่ เอ๊ สกัดครับลูกอันตราย มองเห็นเพื่อนโยนหรือไม่โยนมาคนเดียวครับล็อก ยังไม่พ้นณัฐพลณัฐพลให้ที่ปรเมศยังไม่พ้นรัชชานนท์รัชชานนท์ยังไม่ผ่านมาที่ เบอร์สิบเอ็ดของทางโคกน้อยมาที่ปริญญาปริญญา ยังไม่พ้นไปไปมาเข้าโนนสว่างเบอร์สิบสี่เย้ ลูกนี้ ข้อศอกไม่เข้า อ่า รับไม่ได้ครับทางประตูของทางหมู่เจ็ด ยังอยู่ที่ปริญญาคุณกิจอยู่ที่ศูนย์หน้าดาวเด่นกองกลางสนามมาแล้วเอามาแล้วครับปรมินทร์ว่ายังไงให้ใครมีคนให้ไหมหลอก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 หน้าหลอกหลังยังไงลูกนี้ อันออกเส้นมาไม่มีใครนะครับเอาละครับเป็นการวัดกันฝีเท้าฝีเท้าทางมาทางเบอร์สิบเอ็ด เอาครับยังอยู่ที่ปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์ช้าเข้าใจเลยช้าทำไมยังติดแน่เสียหรือเปล่าเสียหรือเปล่าลูกนี้ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยบาทมีนะ มาทางที่ยังเป็นการครองบอลของทางโนนสว่างครับโนนสว่างยังไงมองดูเพื่อนมาให้เบอร์สิบสี่ส่งมาทางด้านข้างโนนสว่างชุดสีดำลายแดงตอกส้นมามีหรือเปล่าเอ้ายังไม่ได้ยังไม่ลูกเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้ายังอยู่ ยังหรือเปล่า
ไปข้ามเส้นครับไปข้ามเส้นนะครับ ดูแล้ว วางยาวชิปขึ้นมาตรงกลางไม่ผ่านผู้เล่นหมาย ของหมู่เก้าหมายเลขสี่ หาผู้เล่นยังกระชากเด้งมาจากเท้าเลยครับ นี่นะครับหมายเลขสี่สิบหกว่าไงครับ มองเพื่อนจ่ายเข้ามาตรงกลาง ทำชิ่ง ทำสวยครับลูกนี้ กับหมดครึ่งแรกครับยังสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยว ครับ ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับ ฝากให้กำลังใจน้องๆนะครับถ้าสามารถชนะได้วันนี้นะครับรับไปเลย สองพัน ครับผม ขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้กำลังใจลูกๆหลานๆครับ มาดูเกมครึ่งหลังครับยี่สิบนาทีครับ
เข้ามือประตูของทางโคกน้อยครับ ส่งมาที่ ปฏิพัฒน์อภัยโสเบอร์สิบหกแทงมาไม่พ้นอีกแล้ว แทงมาพ้นครับเล่นช้าเร็วๆยังไงครับ เดี๋ยวลูกนี้ เบอร์สิบสี่ของเบอร์สิบสามนะครับ ยังไงครับรัชชานนท์แย่งนู่นอ้าวหนึ่งประตูต่อศูนย์มาแล้วครับนี่ยิ่งเป็นครึ่งหลังครับยังไงครับยังไง มาที่วรากร วรากรมองดูเพื่อนมีหรือเปล่า เออ เป็นทางนนสว่างในทุ่มครับ โคกน้อย มานะครับ อ้าวสองประตูต่อศูนย์ ยังไงครับลูกนี้แม่มองไม่ทันครับ ชาเลนหรือเปล่ากรรมการที่ปริญญาปริญญาดีดมาครับยังไม่พ้นกองหลังของทางโนนสว่างมาที่ยุทธนากรเบอร์สิบสี่โยนมาหายังไม่พ้นของทางวรากรปริญญาเบอร์เก้ายิงลูกนี้เอาครับลูกนี้อ้าวยังเซฟไม่ได้แม่
เสียตำแหน่งที่ว่าลากขึ้นมา
มาที่ณัฐพลเหมคุณครับเบอร์สิบนะครับมีไหมมองเห็นหรือยังปริญญามาหลุดหรือไม่หลุดครับลูกนี้เบอร์เก้าเอาล็อกลูกนี้ มาแล้วครับทางหมู่เก้าโยนโยนไม่ขึ้น มาที่เอาโยนเบอร์ประตูยังไงเบอร์ประตู เข้าซอง มาครับเล่นใจเย็นๆครับ มาแล้วครับทางเบอร์สิบสี่ของหมู่เก้า โยนมาให้เพื่อนครับยังไงครับเบอร์สิบวัดทางกรหรือเปล่า ลงครับยังไม่ฟาวยังไม่อะไรยังติดที่สิทธิชัยมามาโยนมาที่รัชกรรัชกรมองดูเพื่อนยังไงครับชี้ไปชี้ไปด้านข้างแต่ตาขาวสีเขียวมาไงครับยังติดที่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่มองหรือเปล่ามองเกินไป ยังไงครับนี่ล็อกล็อกเห็นเพื่อนหรือเปล่าปรเมศปรเมศเบอร์แปดยังไงครับรอมาที่รัชพลรัชพลโยน มาแล้วครับสองประตูต่อหนึ่ง เอาละครับอีกหนึ่งลูกครับเพื่อตีเสมอแบบสู่เกมนะครับสู่เกมแม่ บอก หนึ่งประตูต่อสองสองประตูต่อหนึ่งนี้ไม่ห่างครับยังสูสี เอาละครับมีลุ้นครับลูกกลางสนามยิงมา เอาครับ
ดันเลยดันเลย
ยังสกัดไม่ได้ ปฏิพัฒน์โยนออกมาทางสิทธิชัย
แบงเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
สิทธิชัยยังครองบอลครับช้าไม่ได้ครับเวลาหมุนไปเรื่อยๆ
ขอแล้วนะขอแล้ว เออ
โยนครับ ว่ายังไงยังติดที่ต้นเทียนต้นเทียนยังอยู่ครับยังอยู่ที่ต้นเทียนต้นเทียนมองมอง ครับมองตัวเองลูกนี้เป็นการหลุดของทางคุณ เข้าผู้รักษาประตู ปฏิพัฒน์ออกมาที่ทีลูก เล่นเร็วครับเล่นเร็วยังไงครับลูกนี้โยนไป เอาครับ ลูกนี้ ไม่มีใครเอาแล้วครับ เอาแล้วครับลูกนี้กองเชียร์
มีกำลังใจขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อน
ทั้งสองทีม เอา
เดี๋ยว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  คนเหลือ
ดูเจ็ดท่าเท่านั้นเนี่ย
คนเหลือกำลังนี่
เอาละครับ ผู้ใหญ่ใจดี นะครับใบเหลืองครับใบเหลืองกรรมการนี่เอาแล้ว สุดแสนครับยิงกันอีก เอาละครับ ยิงเหมือนกันหรือเปล่าโยนมาลูกนี้ เอายังติดที่มือประตูปฏิพัฒน์ เอาเข้าสู่เกม มาที่ต้นเทียนกองเชียร์เริ่มมีเฮนะครับ มาครับ ทุกโทษ โดนสว่างไปครับ